มาครับ วันนี้ครับ มากินก้อยหอยครับพี่น้องครับ กินก้อยหอยแซ่บๆ พี่น้อง ก้อยหอย ซื้อมาถุงละ 20 พี่น้องเนาะ ถุงละ 20 บาทครับพี่น้องครับ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เป็นแกงเห็ดครับพี่น้อง แกงเห็ดเมื่อคืนนี่ครับ เมื่อคืนเอามากินตอนเช้าครับพี่น้องครับ แกงไว้เมื่อคืนนี่แหละ แกงเห็ดแซ่บๆ ครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นหมูครับพี่น้อง ทอดหมู ทอดหมูครับนี่ ทอดหมูเดี๋ยวแซ่บเลยแซ่บครับพี่น้องเนาะ เอาแซ่บๆ นำนะจ๊ะครับ นี่ครับ นะจ๊ะ มีก้อยหอยมาสู่พี่น้องกินครับ มันบ่มีหยังหลายพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มีแจ่วครับพี่น้อง มีแจ่วแซ่บๆ ครับ นี่ครับแจ่ว แจ่ว นี่แจ่วแซ่บๆ ครับพี่น้อง นี่ก็มีบักม่วงครับ ม่วง บ่มีหยังหลายพี่น้องครับ มีแจ่ว มีบักม่วง พาพี่น้องมาแซ่บๆ กันครับพี่น้องครับ จั่งใดกดติดตามนะจ๊ะนี่นะครับเด้อ ฝากครับแน่นะจ๊ะ คนเก่าคนเดิมครับ สวัสดีครับ